อยากให้เพื่อนตั้งใจทำหน้าที่ต่อไปครับวันแรกเรามีเจตนารมณ์แบบไหนก็ขอยึดมั่นไว้แบบเดิมเพื่อคนที่อยู่ข้างหลังครับ
สวัสดี นายแน่มาก
ขอบคุณครับ
โคตรเจ๋งเลยว่ะ เองเจ๋งกว่าพี่อีกอ่ะเออพี่ยังไม่เจ๋งเท่าเองเลยว่ะบุ๊ก
ไม่เข้าลูกน้องเขาก็ไม่ตามเราอยู่แล้ว
แน่นอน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 
ค่อยๆช้าๆ
ขาเทียมพระราชทานที่ดีที่สุดในโลกเพื่อทหารไทยที่เสียสละค่ะ สวัสดีค่ะ หากใครยังไม่ได้กดติดตามช่องกรลี่นิวข่าวสดนะคะ รบกวนกดติดตามด้วยเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆนะ เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานขาเทียมระดับโลก ให้กับทหารไทยผู้ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่บริเวณชายแดน โดยขาเทียมที่พระราชทานครั้งนี้นะคะ เป็นขาเทียมคุณภาพสูงชนิดไดนามิก ที่ใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ น้ำหนักเบา ยืดหยุ่นสูงนะคะ ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถกลับมาเคลื่อนไหวได้ใกล้เคียงกับคนปกติค่ะ มีทหารกล้าจำนวน 3 นายนะคะ ที่ได้รับพระราชทานขาเทียม ได้แก่ร้อยตรีเกียรติวงศ์สถาวรนะคะจ่าสิบเอกพิชิตชัยบุญชูล่า และพลทหารธนพัฒน์หุยวันนะคะ ซึ่งผู้ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิด ที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยพระองค์นะคะทรงมีพระราชดำรัสว่า ทหารเหล่านี้คือผู้เสียสละ มีไฟ มีคุณภาพของกองทัพ หากพวกเขาไม่อยากทำงานแบบ light duty ก็อย่าไปบังคับ ให้เขาได้กลับไปทำงานแนวหน้าตามที่ตั้งใจไว้เถิด นอกจากขาเทียมคุณภาพสูงแล้วนะคะ ทหารและครอบครัวก็ยังได้รับสิทธิและสวัสดิการเพิ่มเติมจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน อาทิ บัตรประจำตัวคนพิการนะคะ เงินสนับสนุนการฟื้นฟู การฝึกอาชีพสำหรับผู้บาดเจ็บและครอบครัวนะคะ การปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้เหมาะกับผู้พิการนะคะ แล้วก็สิทธิ์รับทุนประกอบอาชีพจากพม.การดูแลระยะยาวจากองค์กรสงเคราะห์ทหารผ่านศึกค่ะ โดยพิธีดังกล่าวนะคะ ได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานนะคะ ได้แก่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.นะคะ กองทัพบกค่ะ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการค่ะ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะคะ คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้พัฒนาขาเทียมสเปซค่ะ ทหารกล้าเหล่านี้นะคะ อาจสูญเสียบางสิ่งบางอย่างจากร่างกายไปนะคะ แต่พวกเขาไม่ได้สูญเสียเกียรติยศความตั้งใจ และหัวใจแห่งการรับใช้แผ่นดินนะคะ ขาเทียมอาจเป็นสิ่งประดิษฐ์จากวิศวกรรม แต่ความกล้านั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีใครมอบให้ได้ นอกจากหัวใจของนักรบทั้ง 3 ท่านค่ะ